โรงแรมช่วงหัวค่ำนะคะ ก็มีสระว่ายน้ำแต่ไม่ได้ลงไปหรอก เนี่ยค่ะหน้าโรงแรม จะว่าหน้าโรงแรมมันก็ไม่เชิงนะ เรียกอะไรอ่ะ เนี่ยค่ะหน้าโรงแรมอยู่ใกล้ๆ ใกล้ชายหาดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆนะ PortHeadland แต่ ว่า
Tide come in, so it's good now. The tide in. Normally that's all sand out there.
เย่อ้าวทรายหายไปแล้วแสดงว่าน้ำขึ้นแล้วทรายหายหมดเลย เนี่ยค่ะบ้านเขาอยู่จะบ้านเขาจะอยู่ติดชายฝั่ง ไม่บ้านก็โรงแรมนะคะ จะอยู่ติดชายฝั่งโหใครที่มีบ้านตรงนี้แฟนบอกว่าแพงมาก ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะถูกเขาก็มีอยู่หลังหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เขาขายไปแล้ว เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะเหมือน Be careful darling เหมือนไอ้นี่เลยอะค่ะ เหมือนพัทยาเหมือนหัวหิน บรรยากาศเหมือนภูเก็ตไหมคะ
This is for turtles on this beach. We're not allowed on.
อ๋อ มีเต่าเยอะ อ่า ให้ระวังเต่านะคะ เต่ามันจะขึ้นมาเนาะ เต่าก็คง ขึ้นมาแถวๆนี้
I think that, that platform to watch turtles.
เนี่ย อ่า
Turtles come up and lay eggs. During season, not now.
อ๋อ เต่าขึ้นมาไข่ อ่าดีจัง เนี่ยค่ะบ้านผู้คน อันนี้เป็นบ้านคนนะคะ เนี่ยที่จอดจอดอยู่นั่นก็บ้านคน ก็จะมีโมเทลเป็นหย่อมๆไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะคนเขาก็จอดรถกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ช่วงนี้ช่วงหัวค่ำวิวสวยนะคะ ได้มีแท็กซี่ด้วยนะคะ
I think that platform there,
Sorry
there's a platform there, I think people sit there and watch turtles come up the beach and lay eggs.
อ้าวเหรอลิ
I think that's what that's for, yeah.
อ่า
I drink cup of tea, I drink cup of tea. I good boy. Not alcohol.
Sure.
Oh, good smell.
Not alcohol.
นี่คือบรรยากาศของเมืองที่สามที่เราแวะพักนะคะ ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของฝรั่งก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ กว่าจะถึงเมืองเพิร์ธก็ต้องแวะอีกหลายเมืองเลยอะค่ะ เราใช้เวลาการเดินทางนะคะ ทั้งหมด สิบเก้า วันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงพี่ธนาจะทยอยแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ สวัสดี